อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้มีใครจะถามเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีครับ
มีค่ะ ไม่ทราบว่าประวัติของจุฬามีที่มายังไงบ้างเหรอคะ แล้วนโยบายของจุฬาเนี่ย มีอะไรบ้างเหรอคะ
ลูกพี่โอ๋ปะ
พี่ไม่ได้มีแฟนเป็นชาวต่างชาติ
ประวัติใช่ไหมจ๊ะหนู เปิดเปิดเปิดสไลด์เปิด
ครับ
Chulalongkorn University เป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของประเทศไทย
ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานกำเนิด และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนาขึ้น เป็น Chulalongkorn University เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า อีกทั้งยังเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อย มหาวิทยาลัย ที่มีชื่อเสียงด้านวิชาการ คิว เอส World University Rankings
โตขึ้นอยากทำงานอะไรล่ะลูก โอ้ไกลเลยลูก อนาคตไกล
ค่ะ
การเติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพต้องเริ่มต้นด้วย
เริ่มด้วยผู้ฝึกสอนระดับมาสเตอร์ ที่จะช่วยพัฒนาบุคลากรภายใน ให้ดึงศักยภาพออกมาให้ได้สูงสุด และพัฒนานิสิตในทุกๆคณะ ส่งเสริมการสร้างงานวิจัย เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงต่อประเทศไทยอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังตั้งเป้าหมายให้นิสิตของเราได้เติบโตเป็นมนุษย์ที่ทรงคุณภาพ เพื่อช่วยพัฒนาโลกนี้ให้ดีขึ้น และเติบโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ถ้าโตแล้วอ่ะ อยากโตอีกได้ปะอยากเรียนจุฬาบ้างอ่ะ
ได้ค่ะ เพราะเรามี lifelong learning ให้ได้เรียนกับจุฬาตลอดชีวิต ถ้าสนใจก็ลิงก์นี้เลยค่ะ
แล้วจุฬาเปิดรับ เอ ไอ สักตำแหน่งไหมครับ
ถ้า เอ ไอ เจ๋งพอเราก็รับครับ เพราะที่นี่เราใช้ เอ ไอ ทั้งเรียน สอน วิจัย และพัฒนาบุคลากรเป็นที่แรก ๆ ในเอเชียครับ
ถ้างั้นทุกคนพร้อมที่จะเติบโตไปกับจุฬานะครับ
พร้อมครับ พร้อมจ้ะ
พร้อมครับท่าน
พร้อมครับ
พร้อมครับ พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
เติบโตรอบทิศ มีนิสิตเป็นศูนย์กลาง